สามพิกัดสายมูเมืองพัทยาที่ขึ้นชื่อว่าแรงสมหวังกันมานักต่อนัก ถ้าอยากสมหวังคุณต้องมาขอพรหลังพระอาทิตย์ตกดิน จะมีที่ไหนกันบ้างสองก้าวจะพาไปมู 1. ศาลเจ้าพ่อเห่าดง จากประสบการณ์ส่วนตัวบอกเลยว่าแรงมากๆ ท่านมาหาในนิมิตขณะนั่งสมาธิก่อนไปหา ครั้งที่สองมาหาก่อนถึงศาลตรงกลางไฟแดง มาขอพรการงานการเงินโชคลาภอะไรที่ติดขัดมาขอพรให้ราบรื่น ใครอยากไปไหว้เจ้าพ่อเห่าดงควรไปถึงศาลก่อน2 ทุ่มนะครับ 2. ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเจ้าพ่อเกศงาม หรือหลักเมืองพัทยา เมื่อมาถึงบอกเลยว่าโอ้โห ใครอยากเดินทางไกล มีแฟนทางไกล หรือเริ่มต้นกิจการงานใหม่ ค้าขายรุ่งเรือง และมาขอพรโชคลาภการงานการเงิน ที่หลายคนสมหวังจากศาลนี้กันมานับไม่ถ้วน อยากบอกว่าใครอยากปากสาริกาลิ้นทอง ให้เอาทองมาแปะที่ปากเจ้าพ่อนะครับ 3. ศาลปู่พญานาคราชจอมนาคาแห่งทัพพยา อีกหนึ่งสถานที่รับสายมู มาขอพรโชคลาภผู้ใหญ่เมตตา ที่ใครมาก็พูดว่าสมหวังเฮงปังปุริเย่เลิศมากแม่ และนี่ก็คือ3พิกัดสายมูที่แรงที่สุดแห่งเมืองพัทยา คลิปนี้ขึ้นฟีดใครแสดงว่าคุณโชคดี อย่ารู้เพียงคนเดียวแชร์ไปเป็นสะพานบุญให้คนอื่นโชคดีด้วย กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้สองก้าวหาพิกัดสายมูมาบอกกันอีกนะครับ